พวกเราหนองแก้วสำโรง มีวิสัยทัศน์คุณธรรมคุณภาพเป็นเลิศ เชิดชูชาติศาสตร์กษัตริย์รู้จักประหยัดและอดออมและมัธยาสตร์
โรงเรียนบ้านหนองแก้วสำโรง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หมู่สี่ ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ บนเนื้อที่ สิบ ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบเก้า ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้น อนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน บุคลากรในโรงเรียน สิบแปด คน ภายใต้การบริหารงานของนายคงฤทธิ์นิธิ เมืองจันทนาชา ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองแก้วสำโรง ได้จัดการศึกษาให้เป็นไปตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมุ่งเน้นการผลิตผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีความรู้คู่คุณธรรม ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผู้เรียนสามารถนำค่านิยมขั้นพื้นฐานทั้ง สิบสอง ประการไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นไปตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน
สองซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่า
เอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือการพัฒนานักเรียนให้เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ และพิทักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
ภายใต้ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาดังอาวุธ
มีคำขวัญที่น้อมนำให้นักเรียนได้ถือปฏิบัติ ได้แก่ เรียนดี ประพฤติดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม น้อมนำสู่เศรษฐกิจพอเพียง และมีการบริหารภายใต้วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาให้ทั่วถึงอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐาน มีคุณธรรมนำวิถีชีวิตพอเพียง เคียงคู่สิ่งแวดล้อม พร้อมพัฒนาครูสู่มืออาชีพ เน้นการมีส่วนร่วม โรงเรียนบ้านหนองแก้วสำโรง แบ่งการบริหารงานออกเป็น สี่ ฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ นางสาวธราพรจันทวี ครูชำนาญการ หัวหน้างาน ด้านงานวิชาการ โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษา ดำเนินโครงการเรียนดีเรียนฟรี สิบห้า ปีอย่างมีคุณภาพ ตามนโยบายของรัฐบาลให้กับนักเรียน อย่างทั่วถึง เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างยั่งยืน ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดำเนินโครงการโคกหนองนาโมเดล การเรียนรู้เกษตรแบบผสมผสาน และเรียนรู้การทำ การลงมือ การปฏิบัติจริง รู้ปัญหา และวิธีการแก้ไขปัญหา สนับสนุนโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ พัฒนาศักยภาพ นักเรียนให้มีประสบการณ์ที่หลากหลาย ดำเนินการตามนโยบาย อ่านออกเขียนได้ และมีทักษะการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง มุ่งเน้นให้นักเรียนมีค่านิยม สิบสอง ประการ เพื่อการพัฒนาตนเองและสังคมอย่างมีความสุข ผลการสอบ เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลรวมเฉลี่ย ห้าสิบเก้าจุดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลการสอบโอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลรวมเฉลี่ย สามสิบเก้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ผลการแข่งขันทักษะวิชาการ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ศรีสะเกษเขตหนึ่ง เหรียญทอง สิบเจ็ด เหรียญ เหรียญเงิน หก เหรียญ เหรียญทองแดง แปด เหรียญ ชมเชย หนึ่ง เหรียญ ผลการแข่งขันระดับชาติ หนึ่ง เหรียญทอง การแข่งขันเล่านิทานประเภทความบกพร่องทางการมองเห็น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก เด็กหญิง เพ็ญสิริสุขมน สอง เหรียญเงิน การแข่งขันเล่านิทานประเภทความบกพร่องทางร่างกาย ระดับชั้น ปหนึ่งถึงปหก เด็กชายธนพร ธรรมสัตย์ สาม เหรียญทองประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง นักเรียนบกพร่องทางการมองเห็น เด็กหญิงเพ็ญสิริสุขมน สี่ เหรียญทองการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง นักเรียนบกพร่องทางร่างกาย เด็กชายธนพร ธรรมสัตย์ การบริหารงานงบประมาณและแผนงาน นางสิริรัตน์บุญเฉลียว ครูชำนาญการพิเศษหัวหน้างาน งานบริหารงบประมาณ นับเป็นงานที่มีความสำคัญในการบริหารสถานศึกษา มีภาระหน้าที่ครอบคลุมการวางแผนและนโยบายการจัดการศึกษาของสถานศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงระบบการบริหารงบประมาณ งานพัสดุ งานการเงิน และเอกสารทางด้านการเงินต่างๆ มีการวางแผนการใช้จ่ายงบประมาณ การควบคุมงบประมาณ การเบิกจ่ายงบประมาณ เป็นไปอย่างมีขั้นตอนและถูกต้องตามระเบียบและวิธีการใช้งบประมาณ ดำเนินการตามนโยบายโดยเฉพาะนโยบายเรียนดีเรียนฟรี สิบห้า ปีอย่างมีคุณภาพ การใช้จ่ายเงินอุดหนุนและเงินปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน โรงเรียนมีแผนการใช้จ่ายเงินอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรมตามกำหนดระยะเวลา การบริหารงานบุคลากร นายคงฤทธิ์นิธิเมืองจันทนาชา ผู้อำนวยการ ชำนาญการพิเศษ หัวหน้างาน โรงเรียนได้ดำเนินการวางแผนพัฒนาบุคลากรอย่างเป็นระบบ ส่งบุคลากรเข้าร่วมอบรมสัมมนาอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนให้ครูได้ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง เสริมสร้างขวัญกำลังใจแก่ครูและบุคลากรในวาระโอกาสต่างๆ มีการประชุมวางแผนการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การบริหารงานทั่วไป นางอภิมพรเมืองจันทนาชา ครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้างาน งานบริหารทั่วไปนับเป็นงานที่มีความสำคัญมากอีกงานหนึ่ง ที่รวบรวมงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานอื่นใดมาไว้ด้วยกัน โดยโรงเรียนได้ดำเนินการให้มีงานในฝ่าย คือการดำเนินงานธุรการ งานเลขานุการคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ การประสานและพัฒนาเครือข่ายการศึกษา การจัดระบบบริการและพัฒนาองค์กร การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมให้สะอาดเรียบร้อยสวยงาม บรรยากาศเหมาะกับการเรียนรู้ การส่งเสริมประสานงานการจัดการศึกษา การจัดระบบควบคุมภายในงานหน่วยงาน และงานที่ไม่ได้ระบุไว้ในงานอื่น กิจกรรมที่โรงเรียนได้จัดทำขึ้นนั้น เอื้อประโยชน์ต่องานด้านต่างๆ ทั้งงานวิชาการ งานแผนและงบประมาณ งานบริหารบุคลากร งานบริหารทั่วไป ผู้อำนวยการยึดหลักการบริหารที่เข้มแข็ง ให้กำลังใจแก่ผู้ร่วมงาน และปฏิบัติงานอย่างถูกต้อง นักเรียนมีคุณภาพ มีการพัฒนาศักยภาพ มุ่งเน้นคุณธรรมจริยธรรม เน้นให้มีประสบการณ์ตรงกับกิจกรรมที่ทำ ผู้เรียนมีความสุขตามความเหมาะสม ครูร่วมทำกิจกรรมเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนและชุมชน ด้วยความตั้งใจในการพัฒนาให้โรงเรียนก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ครูทุกคนมีขวัญกำลังใจที่ดี มีการบริหารที่เป็นไปตามทิศทางที่ถูกต้องตามเป้าประสงค์และพันธกิจ จึงทำให้โรงเรียนบ้านหนองแก้วสำโรงสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และงานต่างๆมีประสิทธิผล เป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติสืบไป